สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันที่ สิบหก เช้าวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันสาม นะคะ พศสองพันสาม นะคะ วันนี้เป็นวันที่มีโชคมีลาภเป็นวันพฤหัสบดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันสาม หรือว่า พศสองพันยี่สิบสาม นะคะ สาวดำก็ได้เลขด่วนจากปู่ฤาษีมาค่ะ งวดนี้ท่านให้เป็นเลขสามตัวมาด้วยแปดหางนะคะ ปู่ฤาษีเพิ่งส่งมาเมื่อเมื่อประมาณสักตีสามนี่แหละค่ะ ทีนี้สาวดำก็จะเดินทางไป อรัญญประเทศนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะไปในงาน ทำบุญนะคะ ไปงานบุญของ อ่า เจ้าภาพนะคะที่ท่านติดต่อมานะคะ ก็จะได้เดินทางไป โอ้เพิ่นเขียนหนังสือตัวสีเขียวปิดเลย สาวดำก็เลย ไอ้ไอ้ไม่ใช่สีเขียว <laughs> สีชมพู สาวดำเรามองไม่เห็นชัด นะคะ อืม นะคะ เพิ่น งานทำบุญค่ะ ทำบุญงานเก็บ อัฐินะคะ สาวดำก็จะดูก่อนแล้วลงคลิปนี้ให้ เพราะว่าเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี่สาวดำก็ตื่นขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ทำบุญหาคุณพ่อบุตรดีนะคะ คุณพ่อบุตรดี เกตสายเมือง คุณพ่อบุตรดีเกตสายเมือง คุณแม่นางเกตสายเมือง นะคะ อ่าเป็นลูกชายนะคะจ่าสิบเอกถนอมเกตสายเมือง พร้อมทั้งภรรยาคุณ สุรพีนะคะ เกตสายเมืองที่นะคะทำบุญ เก็บอัฐินะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่างนี้แหละค่ะ มีลูกที่ดี มีลูกที่มีความกตัญญูเนาะ ก็ได้ทำบุญหาท่าน นะคะ ก็จะมีเย็นจิตพรทีวีพร้อมทั้งไกรสอนพรทีวีค่ะ วันนี้ร้องตอนสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นค่ะ ณ บ้านคลองน้ำใส บ้านคลองน้ำใสหมู่หนึ่งนะคะ บ้านคลองน้ำใสหมู่หนึ่ง ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนะคะ อ่าเดี๋ยวสาวดำลงคลิปนี้แล้วก็จะเดินทางนะคะ อ่าอันนี้ดีนะคะ ไปแสดงที่ บ้านคลองน้ำใสค่ะ บ้านคลองน้ำใสหมู่หนึ่ง ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนะคะก็กล้องคนละตัวเนาะอ่ะ กล้องนี้แล้วก็มากล้องนี้นะคะ ค่ะ ก็เลยตื่นเช้ามาเอ้า ปู่ฤาษีท่านส่งตัวเลขมาให้นะคะ ค่ะ หวยออกวันนี้นะคะ ออกวันที่สิบหกวันพฤหัสบดี นะคะ พศสองพันสามนะคะ เออสองพันยี่สิบสามค่ะ โอ้ย มาสร้างว่าเนี่ย นะคะงวดนี้ท่านให้เป็นเลขสามตัวมาด้วยนะคะ อ่าแต่ทีนี้ก็ยังมีเลขยัง อ่าเมื่อวานนี้ลง ไปแล้วทีนี้วันนี้ก็เป็นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะ ไม่มีลงอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็น สูตรสาวดำนะคะถ้าไหนที่ยังไม่ได้ เผื่อเผื่อท่านอยากจะซื้อสูตรสาวดำนะคะ เลขเด่น สามแปดศูนย์เจ็ดห้า อ่านี่อีกสูตรหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะแคปเอาไว้ก่อนนะคะจะได้พิจารณาทีหลังก็ได้เนาะ อืม อ่าพิจารณาดูนะคะ อันนี้ก็ได้เลขด่วนมาจากแม่สมุทรปราการค่ะ ท่านก็ให้มา ไม่รู้แต่เมื่อคืนนี้ไม่เห็นนะตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็น ท่านอ๋อดูในนี้แป๊บนึงท่านส่งมาตอนไหน อ๋อส่งมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ อืม ส่งมาตอนตีสามกว่านี่ตอนนี้มันตีสี่กว่า ท่านก็ส่งมาให้เมื่อกี้นี่เองอ่ะ นี่นะคะ แม่สมุทรปราการค่ะ พิจารณาดูนะคะ ในสูตรเด็ดค่ะ ลงให้หมดทุกอันแล้วนะคะคลิปที่ผ่านมา ลงให้หมดทุกใบค่ะกับคลิปนี้ก็หมดทุกใบแล้วนะคะ ลงให้หมดทุกใบนะคะจะได้ เห็นหมดเนาะ จะทีนี้ก็ให้หมดทุกใบแล้วจะได้รู้ว่าเออเลข สำหรับคนที่ดูดูทุกอันนะคะก็จะเห็นหมดทุกใบเนาะ เห็นหมดเลยนะคะ ไม่มีค้าง ไม่มีค้างสักใบนะคะสาวดำให้ดูหมดทุกใบค่ะเพราะว่าวันนี้ออกวันนี้แล้วนะคะ แคปเอาไว้เลยค่ะ นี้เลขพ่อปู่ศรีสุโธที่ท่านฝากให้ลูกสาวนะคะ แคปเอาเลยนะคะแคปเอาเลยจ้ะ อู่องอาจย่าดอกไม้ค่ะ ย่าไพลีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปให้หมดเลยนะคะ ย่าตะเคียนที่ ถ้ำนาคาจ้ะ อูเจ๊กค่ะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธจ้ะ แคปเอาไว้เลยนะคะในสุดท้ายแล้วนะคะคลิปสุดท้ายของงวดนี้ ของวันนี้ค่ะ รวมให้หมดทุกใบนะคะ คลิปสุดท้ายของงวดนี้ คลิปสุดท้าย แม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ แคปเอาไว้เลยนะคะสุดท้ายคลิปสุดท้ายไม่ไม่ลงไม่มีลงให้อีกนะคะนอกจากจะได้ คลิปด่วนหรือว่าเลขด่วน มาจากอาจารย์ไหนๆก็แล้วแต่ สาวดำจะลงให้อีกนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้วันนี้ค่ะเช้าวันนี้เป็นวันที่สิบ หกวันพฤหัสบดี เป็นวันที่เลขรัฐบาลไทยออกวันนี้นะคะ แนวทางทั้งหมดสาวดำเอาลงให้หมดทุกแผ่นทุกใบแล้วนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดี ขอให้มีเฮกันนะคะสำหรับ งวดนี้เย็นนี้ค่ะ เย็นนี้ขอให้โชคดีนะคะ เลือกเอานะคะใบไหนแล้วแต่บุญวาสนาเราแต่ สูตรของสาวดำเข้าแน่นอนค่ะ ในแปดสูตรนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีจ้า